ต้องมาหรอกหมาจะกลับแล้ว จะกลับแล้ว โอ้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 ย ชุ่มนี้ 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 ชุ่มขี้ดื้อมันชุ่มขี้ดื้อ ชุ่มขี้ดื้อมันชุ่มขี้ดื้อ ชุ่มขี้ดื้อแฮง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ทนบ่ไหวแล้ว ทนบ่ไหวแล้ว ข้อยทนบ่ไหวแล้ว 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 ข้อยจะเป็นตายวะ จะเป็นตาย จะเป็นตายวะ แต่ย้อนหมาน้อย ข้อยทนบ่ไหวแล้ว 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 ไปกลับบ้านเลยไป กลับบ้านได้แล้วนะ ไป กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน ไป ไป แม่ก็จะไปอาบน้ำแล้ว แม่จะไปอาบน้ำแล้ว มันไม่ไหวแล้ว มันหมกมุ่นกับมันน้อยเกินไป โอ้ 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 ช่วงนี้ ช่วงนี้ขี้ดื้อแฮง ช่วงนี้ขี้ดื้อแฮง เจ๊นักตก เจ๊นักตก มันเจ๊นักตก ไป ไป พอแล้ว พอแล้ว ไป เอาน้ำหมานี่ บ่แล้วบ่ทั่ว ต้องกลับนะ ต้องไป ไปแล้ว อ้าว อันนี้มาเถอะ มาเร็ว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  ตึงตึงตึง บวบ เอา ซุ่มหา ซุ่มบ่ฮู้จักของแซ่บ ให้เด็กน้อยกินดีกว่าเนาะ เด็กน้อยกินดีกว่า มาลูกมา มา มาลูกมา อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน แม่มึงเนี่ยหมดแล้ว แม่ หมดแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ไป อย่าทะเลาะกัน กลับบ้าน เฮ้ย อย่าทะเลาะกัน ซุมนี้